คุณแม่ครับทำไมคุณพ่อถึงให้พวกเราออกจากบ้านแบบนี้ล่ะครับ ก็เพราะคุณพ่อเขามีภรรยาใหม่แล้ว ก็เลยให้พวกเราออกจากบ้านไงจ๊ะลูก นี่คุณแม่พาผมมาที่ไหนครับเนี่ย นี่เขาสองคนมาทำอะไรกันเนี่ย นี่เธอดูสิงานแต่งแม่เราอลังการมากเลย ตั้งแต่ฉันได้พ่อคนนี้ฉันมีความสุขมากเลยแหละ เฮ้ยยายผู้หญิงนิสัยไม่ดี ทำไมถึงต้องว่ากันแรงขนาดนี้ด้วย ฉันไปทำอะไรให้เธอ ลูกเราไปกันเถอะนะลูก ผมจะแก้แค้นแทนแม่เอง ผมจะแก้แค้นแทนแม่เอง ฮะนี่เราฝันไปหรอเนี่ย ทำไมต้องเป็นวันนั้นด้วย วันที่โหดร้าย โอ้วันนี้ตื่นเช้ามาน่าเครียดเลย เมื่อคืนเป็นยังไงบ้าง เมื่อคืนผมฝันร้ายครับแม่ ไม่ต้องห่วงเลยนะลูก โบราณเขาบอกว่าฝันร้ายจะกลายเป็นดี ไข่เจียวฝีมือแม่ก็คงอร่อยเหมือนเดิมเลยนะครับ จ้า ขอบคุณจ้ะลูก สวัสดีครับคุณแม่ จ้า สวัสดี ไปโรงเรียนก็เรียนเก่งๆนะลูก ครับคุณแม่ โอ๊ย นี่เธอเป็นยังไงบ้าง เจ็บตรงไหนหรือเปล่า เปล่าหรอก ฉันก็ไม่ได้เป็นไรมากหรอก เจ็บแค่นี้หน่อยๆ รูปที่เธอทำตกอยู่ที่พื้นอันนี้รูปใครหรอ รูปฉันตอนเด็กเองแหละ นี่เธอเป็นผู้หญิงคนนั้นเองเหรอ ถึงเวลาที่ฉันต้องแก้แค้นแล้วสินะ นี่นายเป็นอะไรหรอ สีหน้าดูไม่ค่อยดีเลยนะ นี่เธอตอนเลิกเรียนไปกินอาหารที่ร้านคาเฟ่ของแม่ฉันไหมล่ะ ได้สิ แค่นี้การล้างแค้นของฉันก็เสร็จไปครึ่งทางแล้วสินะ ฉันไปเรียนก่อนนะ เจอกันตอนเลิกเรียนที่ร้านคาเฟ่นะ นี่เธอเลิกเรียนแล้วไปร้านคาเฟ่กันเถอะ ใครกันน่ะที่ชวนเธอไปร้านคาเฟ่ แฟนเธอเหรอพิมพ์ เปล่าจ้าเขาเป็นแค่เพื่อนเฉยๆงั้นฉันขอไปด้วยคนดิ ได้ไหมจ๊ะ ได้จ้ะตามสบายเลย ให้เขาไปด้วยมันจะดีเหรอพิมพ์ ไม่เป็นไรหรอกชมพูเป็นเพื่อนสนิทที่ย้ายมาโรงเรียนพร้อมกันกับฉันน่ะ ตรงนี้แหละถึงร้านคาเฟ่ของแม่ผมแล้ว ร้านคาเฟ่ของแม่นายสวยมากเลยแหละ อันนี้เป็นร้านคาเฟ่ที่แม่ผมใช้เงินเก็บลงทุนเลยนะ อาจจะเล็กหน่อยนะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้ารับอะไรดีคะ อ้าวลูกวันนี้พาสาวมาสองคนเลยเหรอเสน่ห์แรงจัง เปล่าครับแม่ อันนี้เป็นแค่เพื่อนผมเฉยๆยังไม่ใช่แฟนครับ วันนี้พวกหนูจะรับอะไรดีจ๊ะ หนูขอเอาเป็นเค้กวานิลาชิ้นใหญ่ค่ะแม่ ผมขอเอาเป็นเค้กสตรอเบอรี่ชิ้นเล็กๆก็พอค่ะแม่ ส่วนหนูเอาเป็นไอศกรีมค่ะ ว่าแต่ทำไมหนูรู้สึกเหมือนเคยเห็นคุณแม่ที่ไหนคะ คงไม่แปลกหรอกจ้าโลกนี้ตั้งกว้างใหญ่ เราอาจจะเคยเจอกันที่ไหนมาก่อนก็ได้ เลือกที่นั่งได้ตามสบายเลยจ้ะ นายฉันเหมือนเคยเห็นแม่นายที่ไหนไม่รู้แต่ฉันจำไม่ได้อ่ะ คงไม่แปลกหรอกนะโลกนี้ตั้งกว้างใหญ่เราอาจจะเคยเจอกันที่ไหนก็ได้ แต่คุณอาจจะจำไม่ได้ ฉันว่าอาจจะใช่เป็นแบบที่นายพูดก็ได้นะ ตอนนี้ผมจะล้างแค้นให้แม่เอง เคยดูฉันจะต้องแย่งผู้ชายคนนี้มาจากนางพิมพ์ให้ได้ นี่รถสองแถวมาแล้วผมขอกลับบ้านก่อนนะ บ๊ายบายกลับบ้านปลอดภัยนะ เธอไหนๆภูผาเขาก็กลับบ้านแล้วเรากลับบ้านด้วยกันไหม ฉันว่าไม่ดีกว่านะ ฉันกลับเองได้ นี่ทำไมคุณทำแบบนี้กันคะ ในตอนแต่งงานใหม่ คุณบอกว่าคุณจะรักฉันตลอดไปไงคะ
ถ้าคุณรับไม่ได้คุณก็ไปอยู่ที่อื่น
ได้ค่ะ ฉันไปแน่ เพราะฉันมีบ้านไว้ที่อื่นอยู่แล้ว นี่คุณพ่อคุณแม่มันเกิดอะไรขึ้นคะ แม่จะหย่ากับพ่อแล้วจ้ะ วันนี้เตรียมเก็บกระเป๋าแล้วก็ออกจากบ้านหลังนี้ไป ลูกไม่ต้องห่วงนะว่าเราจะไม่มีที่อยู่ เพราะแม่ก็ซื้อบ้านหลังนึงเตรียมไว้แล้ว คนอย่างนั้นเราไม่ต้องไปสนใจหรอกลูก เราไปเก็บเสื้อผ้าแล้วก็ย้ายดีออกจากบ้านกันเถอะ เราย้ายไปเถอะเราไม่ต้องไปสนใจพ่อเขาหรอกลูก คนเจ้าชู้มีแฟนไปเรื่อยเปื่อยไม่รู้จักพอ คนแบบนั้นน่ะ เราไปเถอะไปบ้านหลังใหม่ รับรองลูกจะอยู่สบายไม่แพ้ที่นี่หรอก เพราะแม่ก็มีเงินเยอะแล้ว และบ้านหลังใหม่ก็หลังใหญ่ด้วย ไปกันเถอะลูก ต่อให้จะไม่ใหญ่เท่าคฤหาสน์นี้ แต่เราก็ต้องมีความสุขกว่าอยู่กับพ่อคนนี้อีก ค่ะคุณแม่ บ้านหลังนี้ก็หลังใหญ่อยู่นะคะคุณแม่ มีสระว่ายน้ำด้วย ไปลูกเราเข้าบ้านกันเถอะ บ้านหลังนี้ก็ไม่เลวนะคะคุณแม่ แม่บ้านหลังนี้จะอยู่กับเราได้นาน รับรองมีความสุขกว่าอยู่กับพ่ออีก พ่อเจ้าชู้ไปเรื่อยป่านนี้คงอยู่กับภรรยาใหม่แล้วแหละ ทุกคนก็คงยังคิดว่าฉันเป็นคุณหนูและอยู่ในคฤหาสน์ ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครรู้เรื่องนี้เลยสักคน คุณแม่ครับ ผมกลับมาแล้วครับ เอ๊ะนี่คุณแม่ร้องไห้ทำไม หรือว่าคุณแม่จะคิดถึงคุณพ่อ คนแบบนั้นมีดีอะไรให้คุณแม่คิดถึง ต่อไปคุณแม่จะได้ไม่ต้องร้องไห้แบบนี้อีก เพราะผมจะล้างแค้นแทนคุณแม่เอง คุณแม่คะ หนูกลับมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ หนูขึ้นห้องก่อนนะคะ ทำไมเราถึงรู้สึกคิดถึงผู้ชายคนนั้นอยู่ตลอดเวลานะ หรือนี่จะเรียกว่าความรัก กันแน่ เฮ้ย ฉันไปดูหนังกับแม่ก่อนดีกว่า
ใจทาใส
แม่คะ รักครั้งแรกของแม่เป็นยังไงหรอคะ
ฉันไม่อายจะขยี้อยู่นั่นแหละ
อันที่ลูกถามแบบนี้มีอะไรหรอ หรือว่าลูกจะเจอรักครั้งแรก เปล่าค่ะแม่ ไม่มีอะไรหรอก ทำไมป่านนี้เรายังนึกถึงหน้าของผู้ชายคนนั้นอยู่อีกนะ แม่คะหนูไปโรงเรียนก่อนนะคะ แม่คะผมไปโรงเรียนก่อนนะคะ สวัสดีตอนเช้าจ้ะเราไปโรงเรียนกันเถอะ นายฉันมีอะไรจะบอกน่ะเจอกันที่ดาดฟ้านะตอนเลิกเรียน นี่เธอชวนฉันไปที่ดาดฟ้าทำไม หรือว่าเธอจะตกหลุมรักฉัน ฉันจะหลอกให้เธอรักฉันก็จะทิ้งเธอไป ให้เธอเจ็บอย่างทรมานให้สมกับที่เธอทำกับแม่ฉัน นางพิมพ์ชนกแกไปไหนไปดาดฟ้าต้องตามแกไปดูให้ได้ ว่าแกจะไปทำอะไร อันที่เธอเรียกฉันมาที่ดาดฟ้าเธอมีอะไรเหรอพิมพ์ชนก คือว่าฉันชอบนายเป็นแฟนกันนะ นายตกลงไหม ได้สิฉันตกลงที่จะเป็นแฟนกับเธอ ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ไปได้ ทำไมแกถึงได้ดิบได้ดีกว่าฉันทุกอย่าง บ้านแกก็หลังใหญ่ ผู้ชายแกก็ได้ทำไมฉันถึงไม่ได้อะไรสักอย่างนะ เคยดูฉันจะต้องแย่งมาจากแกให้ได้ ดูสิบ้านแกกับปราสาทบ้านฉันหลังเล็กกับรูหนู นี่เธอพรุ่งนี้ไปเดทกันไหม ได้สิแต่ฉันต้องถามแม่ก่อนนะ แม่คะคือว่าหนูมีอะไรจะบอก คือว่าหนูมีแฟนและหนูจะไปเดทกับเขาพรุ่งนี้ด้วยหนูไปได้ไหมคะคุณแม่ ได้สิจ้าลูกไม่เป็นไรหรอก ขอแค่ไม่เจ้าชู้เหมือนพ่อก็พอ ขอบคุณค่ะคุณแม่ นายแม่ฉันอนุญาตแล้ว งั้นพรุ่งนี้ไปเดทกันนะ ว่าแต่นายจะพาฉันไปเดทที่ไหนน่ะ เดี๋ยววัน ไหนนัดรอที่ป้ายรถเมล์ทำไมนานจัง นี่เราก็รอนานแล้วนะเนี่ย นี่ผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่ผมมาช้าไป แล้วตกลงนายจะพาฉันไปที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวคุณก็รู้เองแหละ เดินไปเถอะเดี๋ยวคุณก็รู้เองว่าผมจะพาคุณไปที่ไหน ว่าแต่มันไกลไหมอ่ะ ก็ไม่ค่อยไกลหรอก แต่ผมรับรองได้ว่าที่นั่นสวยมากเลยแหละ ว้าวที่สวยจังเลย ทำไมนายถึงพาฉันมาที่นี่ล่ะ เพราะว่าเป็นที่ที่ผมคิดว่าสวยที่สุด และอีกอย่างคือ เป็นที่สุดท้ายที่ผมได้ นั่งกินข้าวพร้อมกับพ่อแม่ด้วย
ลูกถ้าชอบก็กินเยอะๆนะเดี๋ยวพ่อจ่ายเอง
กินเยอะๆนะลูกจะได้โตไวๆ ขอบคุณครับคุณพ่อคุณแม่ นี่นายทำไมนายถึงทำหน้าเหม่อลอยแบบนั้นน่ะ ไม่มีอะไรหรอก ถ้าฉันพูดอะไรที่นายไม่ชอบฉันต้องขอโทษด้วยนะ แม่ภูมิใจในตัวลูกจริงๆในที่สุดก็เรียนจบแล้ว ขอบคุณครับแม่ หลายเดือนต่อมาฉันกับชมพูก็ได้รับงานในบริษัทแห่งหนึ่ง นี่พิมพ์ชนก วันนี้กลับบ้านไปกินบิงซู ชานมไข่มุกด้วยกันไหมล่ะอร่อยนะ คงไม่ได้หรอกจ้ะเพราะว่าแฟนนัดฉันไปที่บ้านแล้วแหละ นัดเรื่องอะไรน่ะอย่าบอกนะว่าเรื่องแต่งงาน นัดเรื่องแต่งงานฉันก็อดนะสิเพราะฉันจองผู้ชายคนนี้ไว้แล้ว แหมนี่เธอชอบพูดเล่นอยู่เรื่อยเลยนะ อ้าวอันนั้นรถแฟนเธอมารับเธอแล้วนี่ อิจฉาจังมีคนไปรับไปส่งด้วย นี่ให้ฉันไปด้วยได้ไหมน่ะ เดี๋ยวฉันขอไปถามแฟนก่อนนะว่าอนุญาตไหมน่ะ ไปถามจริงๆนะถ้าไม่จริงเลิกเป็นเพื่อนกันเลยนะ นี่นายชมพูเขาอยากไปด้วยให้ชมพูเขาไปด้วยได้ไหมน่ะ เธอจะบ้าเหรอรถเรามีที่นั่งแค่2ที่นั่งเองนะถ้าชมพูไปด้วยรถเราก็เต็มหมดสิ งั้นเธอขึ้นรถไปเลยนะ ที่นายจะพาฉันไปหาแม่นายมีธุระอะไรเหรอ การที่ฉันพาเธอไปหาแม่ฉันมันต้องมีธุระทุกครั้งเลยหรือไง ถึงแล้วบ้านฉัน เราเข้าบ้านกันดีกว่า วันนี้แม่ฉันอยากเจอเธอ ฉันก็เลยชวนเธอมาที่บ้านน่ะ สวัสดีครับคุณแม่ วันนี้ผมพาพิมพ์ชนกมาด้วย เห็นแม่บอกว่าแม่อยากเจอ หนูพิมพ์กินอะไรมาหรือยัง วันนี้แม่ทำกับข้าวให้กินเยอะแยะเลย ภูผา เมื่อไหร่ลูกจะแต่งงานกับหนูพิมพ์ชนกเนี่ย แม่รอนานแล้วนะ หนูพิมพ์ชนกเขาไม่เปลี่ยนใจไปเอาคนอื่นนะ เขารักลูกเหมือนเดิมตั้งแต่วัยเรียนเลยนะ พิมพ์ชนกงั้นเราแต่งงานกันไหม นี่คุณขอฉันแต่งงานตรงนี้เลยเหรอคะ ไม่ได้นะตาภูผา ลูกจะมาขอแต่งงานตรงนี้ไม่ได้ ไม่ได้นะตาภูผา ลูกจะมาขอแต่งงานตรงนี้ไม่ได้ ต้องมีเซอร์ไพรส์กันหน่อยสิ ไปขอแต่งงานตรงที่อื่น เช่นน้ำตกสวนสนุกหรือที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ที่นี่นะ ลูกนี่ไม่โรแมนติกเอาซะเลยนะ เจอคนดีๆแบบหนูพิมพ์ลูกน่าจะรีบแต่งงานเร็วๆนะ คุณแม่คะหนูขอกลับบ้านก่อนนะคะ ทำไมกลับเร็วจังน่ะลูก ให้ผมเอารถไปส่งไหม ไม่เป็นไรค่ะ ฉันกลับเองได้เกรงใจ นี่เราก็ไม่น่าเกรงใจเขาเลย ดูสิต้องเดินกลับตั้งไกลแน่กว่าจะถึง เพราะฉันไม่อยากเป็นภาระใคร ฉันเลยต้องทำแบบนี้ยังไงล่ะ ฉันดีใจที่สุดเลยที่เขากล้าขอฉันแต่งงานน่ะ ต่อให้จะอยู่ในบ้านก็เถอะ เอ๊ะนี่มัน ทางคุ้นๆเหมือนเคยเดิน นี่มันป้ายรถเมล์นี่นา เป็นป้ายรถเมล์ที่เรานัดกันไว้ตรงนี้นี่เอง เห็นแล้วคิดถึงตอนนั้นจัง ฉันจำได้ว่าตอนนั้นฉันกำลังรอเขาที่ป้ายรถเมล์ และเขาก็มาช้า นึกถึงตอนนั้นจัง แล้วมันก็ผ่านมานานแล้วด้วย เอ๊ะนี่มันคาเฟ่นาเกลือ ที่ฉันไปเดทกับเขาด้วยนี่นา เห็นแล้วคิดถึงตอนนั้นจัง ตอนนี้ฉันเริ่มรู้สึกรักเธอขึ้นมาจริงๆแล้วแหละ ขอบคุณหนูพิมพ์ชนกมากเลยนะที่วันนี้ไปตลาดกับแม่น่ะ ถ้าได้หนูพิมพ์ชนกเป็นลูกสะใภ้คงจะดีเลย เฮ้ยเมื่อไหร่ตาภูผาจะขอหนูแต่งงานเนี่ย ฉันควรทำต่อหรือพอแค่นี้ดีนะ นี่คงจะเป็นวิธีที่ทำให้แม่มีความสุขที่สุด ผมคงต้องขอโทษคุณแม่ด้วยนะครับที่ผมแก้แค้นแทนคุณแม่ไม่ได้ หนูพิมพ์ชนกนี่ขยันจริงๆเลยนะ ถ้าแม่ได้หนูเป็นลูกสะใภ้แม่คงไม่ต้องทำอะไรเลยมั้งเนี่ย อยากมีลูกสะใภ้แบบนี้จัง เมื่อไหร่ตาภูผาจะขอหนูพิมพ์ชนกแต่งงานเนี่ย คนดีๆแบบนี้หายากด้วยสิ สวยทั้งหน้าตาสวยทั้งจิตใจ นี่พิมพ์ชนกฉันฝากสั่งส้มตำหน่อยสิ ฉันสั่งด้วยฉันสั่งด้วย ว่าแต่พวกเธอจะเอาอะไรน่ะ ฉันเอาส้มตำปูปลาร้าหนึ่งฉันก็เอาเหมือนกันฉันก็เอาเหมือนกัน สรุปเอาเหมือนกันทุกคนนะ ยายพิมพ์ชนกเวลาอยู่ต่อหน้าพวกเธอก็ทำตัวเป็นคนดี ทีเวลับหลังนะอย่างนู้นอย่างนี้ทำตัวไม่เรียบร้อยเลยฉันใช้อะไรนางก็ไม่เคยทำหรอก แถมด่าฉันอีก พิมพ์ชนกเป็นคนแบบนี้แล้วภูผาคบไปได้ยังไงเนี่ย เฮ้ยอย่ามองคนที่ภายนอกจริงด้วยหน้าตาสวยแต่นิสัยไม่ดีเลยจริงๆนางไม่เคยรักใครจริงหรอกตอนอยู่ที่โรงเรียนฉันเห็นนางมีแฟนตั้งหลายคนแน่ เป็นปีละคนปีละคนฉันไม่ชอบเลยคนแบบนี้เนี่ยแต่ฉันคบไปนะฉันกลัว นางจะไม่มีเพื่อนเฉยๆน่ะ พิมพ์ชนกมาแล้วหยุดพูดก่อน ส้มตำที่พวกเธอสั่งได้แล้วนะ ขอบคุณจ้ะที่สั่งให้พวกเราเธอนี่มันเป็นคนดีจริงๆเลยนะพิมพ์ชนก พิมพ์ชนกนั่นแฟนเธอมาแล้วนะ บ๊ายบายกลับบ้านปลอดภัยนะพิมพ์ชนก แฟนเธอมารับแล้ว เคยดูนะนางพิมพ์ชนกสักวันฉันต้องแย่งแฟนแกมาให้ได้ นี่คุณพาฉันมาที่ไหนเนี่ย สวยจัง ฉันยังไม่เคยมาที่แบบนี้เลยนะ อันนี้เป็นร้านอาหารทะเลน่ะ เป็นร้านอาหารทะเลที่แปลกมากเลยแหละ ฉันยังไม่เคยมาร้านอาหารทะเลแบบนี้เลย อันนั้นเป็นโต๊ะที่ผมจองไว้ให้คุณนะ เราไปกันเถอะ น้องคะสั่งบาร์บีคิวไม้หนึ่งค่ะ ทำให้มันเร็วๆด้วย เอนี่เขาตบมือกันทำไมเนี่ย มีอะไรเกิดขึ้น พิมพ์ชนกแต่งงานกันนะ คุณตกลงจะแต่งงานกับผมไหม ฉันตกลงที่จะแต่งงานกับคุณนะ คุณภูผา สักวันฉันต้องทำให้แกแตกหักให้ได้ นางพิมพ์ชนก ทำไมโชคชะตาถึงได้แกล้งฉันขนาดนี้ นางพิมพ์ชนก ฉันจะไม่ให้แกอยู่อย่างสุขสบายแน่นอน เอ๊ะใครน่ะ หน้าคุ้นๆเหมือนเคยเห็นที่ไหน เอ๊ะนั่นมันคุณภูผานี่นา ฉันรู้แล้วว่าฉันต้องทำไงต่อไป คุณภูผามากับฉันนี่มา ดูท่าทางจะตื่นยากซะด้วยสิ เสร็จฉันแหละคุณภูผา ในที่สุดความฝันของฉันก็เป็นจริง นางพิมพ์ชนก ในที่สุดฉันก็แย่งคนที่แกรักได้แล้ว หลับไปแบบนี้แหละดีแล้ว นี่พิมพ์ชนก เธอมาบ้านฉันหน่อยสิ เสร็จฉันแหละคุณภูผา นั่นไงนางพิมพ์ชนกแกมาแล้ว รีบจัดท่าก่อนดีกว่า อย่าเพิ่งตื่นนะภูผา เอนี่ชมพูให้เรามาที่ทำไมเนี่ย คุณภูผา ทำไมคุณถึงทำกับฉันแบบนี้ นี่ผมมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง และคุณมานอนกับผมได้ไงชมพู นี่คุณไม่รักฉันแล้วใช่ไหมคุณภูผา พิมพ์ชนกกลับมาก่อน ทำไมเขาถึงทำแบบนี้ แล้วคนนั้นก็เป็นเพื่อนสนิทของฉันอีก ไอ้คนใจร้าย พิมพ์ชนกคุณกลับมาก่อน พิมพ์ชนกผมขอโทษ ผมไม่ตั้งใจ ผมไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง ฉันไม่เชื่อหรอกค่ะ ทำไมคุณถึงทำแบบนี้กับฉันได้ ฉันจะไม่แต่งงานกับคุณแล้ว คุณภูผา ทั้งที่เราก็คบกันมาตั้งหลายปี ทำไมเขาถึงกล้าทำกับเราแบบนี้ ถึงพิมพ์ชนกเขาจะไม่แต่งงานกับคุณ แต่คุณก็ต้องรับผิดชอบเรื่องของฉันนะ คุณมันก็แค่ผู้หญิงที่คิดจะทรยศเพื่อนแค่นั้นเอง ชมพู ทำไมคุณถึงพูดแบบนี้คะ คุณภูผา แต่ยังไงคุณก็ต้องรับผิดชอบเรื่องของฉันอยู่ดี ก็คือคุณต้องแต่งงานกับฉัน ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ได้ ทำไมลูกกลับมาแล้วลูกร้องไห้แบบนี้ มันเกิดอะไรขึ้นหรอพิมพ์ชนก คุณภูผาเขาไม่รักหนูแล้วค่ะแม่ เขาทิ้งหนูไปหาคนอื่น นั่นก็คือเพื่อนหนู ทำไมเขาถึงทำแบบนี้ได้คะแม่ หนูคงต้องทำไงดีคะ หนูถึงจะลืมเขาได้ โถลูกของแม่ งั้นเราคงต้องไปต่างประเทศแล้วแหละ เผื่อลูกจะลืมเขาคนนั้นได้นะพิมพ์ชนก ตกลงค่ะแม่ หนูจะไปต่างประเทศ ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ไปได้ ที่เราก็จะได้แต่งงานกับพิมพ์ชนกแล้วแท้ๆ ลูก เกิดอะไรขึ้นเหรอ ทำไมกลับบ้านมาถึงร้องไห้แบบนี้ แม่ใจคอไม่ค่อยดีเลย เพราะว่าผมเมา และทำไมผมถึงไปนอนกับชมพูแบบนั้น ผมก็ไม่รู้ แล้วพิมพ์ชนกก็ไม่แต่งงานกับผม ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ล่ะครับ คุณแม่มันเกิดอะไรขึ้น ตอนแรกผมจะแก้แค้นแทนแม่เพราะพิมพ์ชนกเป็นเด็กในวันนั้น แต่ผมอยู่กับพิมพ์ชนก ผมก็เริ่มรักพิมพ์ชนกมากขึ้น เรื่องราวตอนนั้นแม่ไม่ถือสาหรอกลูก เพราะมันเป็นอดีตตอนนี้ แม่สงสารลูกเหลือเกิน
ตอนนี้สองแม่ลูกก็กำลังใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศ
เสร็จงานพิธีแค่นี้ใช่ไหมคะ ใช่ครับ นี่คุณจะไปไหนนะคุณภูผากลับมาก่อน ทำไมคุณถึงจัดงานแต่งของเราแค่นี้ล่ะคะ แขกก็ไม่มีสักคน คุณคิดว่าผมอยากแต่งงานกับคุณมากหรือไง อันที่ผมแต่งงานกับคุณ มันก็เพราะความจำเป็นล้วนๆ คุณภูผาทำไมคุณถึงพูดแบบนี้ล่ะคะ อันที่คุณทำแบบนี้กับฉัน มันก็เพราะนางพิมพ์ชนกใช่ไหม ฉันเกลียดแกนางพิมพ์ชนก ถ้าแกกลับมาเมื่อไหร่ฉันจะฆ่าแก ฉันคงลืมคุณไม่ได้แหละคุณภูผา เพราะฉันรักคุณ ภูผาคะ คุณอยู่ที่ไหนคะ ฉันกลับมาแล้วค่ะ นี่คุณอยู่ที่ไหนคะ ฉันหาจนทั่วบ้านแล้วเนี่ย คุณภูผา นี่เวลาก็ผ่านมานานแล้วนะคะ ทำไมคุณยังไม่ลืมเรื่องของนางพิมพ์ชนกอีก